สวัสดีครับก็ลองเลยครับวันนี้เครื่องงวดนะครับขนาดสามฟุตมาส่งลูกค้านะครับเที่อำเภอเสริมงามนะครับลูกค้าก็ใส่ L สองแปดศูนย์แปดนะครับก็ถามว่าเหมาะสมไหมก็ตัวรถกับเครื่องงวดดูดูดูสวยงามดูดีแหละครับเจอข้าวเกี่ยวไว้หลายวันแล้วเจอหมอกเจอผนนะครับก็หนักรถหน่อยนะครับเครื่องนวดเราไม่มีปัญหา แต่รถนะครับรถล,ลูกค้าต้องรอรอรอบรอรอบรถหน่อยเด้อ๋ยวเพิ่งอัดนะครับใช่ใช่นั่นแหละครับนั่นแหละมาเจอฟางเหนียวฟางอะไรพวกนี้เราต้องแบ่งข้าวให้มันพอดีพอดีกับตัวรถนะครับถ้าเราไปอัดใส่อัดใส่เลยเนี่ยกำลังเครื่องเท่า,าไหร่ก็ไม่ไหวแล้วครับถ้ามันเป็นข้าวที่ตากอยู่ในสมลุณมพอดีโอเคแต่ตอนนี้ข้าวแกว เก็บไปหลายวันแล้วมันเจอหมอกแล้วมาแต่เช้าเลยครับหมอกก็เหนียวฟางก็เหนียวคอสองตัวนี่และมันก็เลยหนักผมว่าหนักมันไม่ได้หนักขึ้นนวดนะครับมันหนักรถนะครับกาลังรถมันจะดันไม่ไหวนะครับก็ฟางพุ่งในระดับนี้ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่ามันเป็นฟางที่มีความเหนียวนิดเดิงนะครับถือว่าจะได้ครับก็นะครับให้ดูไกลๆนะครับให้ดูการ สี่ข้าวนะครับก็เอากันหมดรถนี่แหละครับเออตอนนี้ลูกค้าเริ่มเข้าใจแล้วทีแรกเขาจะดันเอาดันเอาเหมืนเตวฟางเหนียวแน่นไปหน่อยเดี๋ยวไปลูกข้าวนะครับข้าวก็จะเออข้าวจะเป็นเก็บไว้หลายวันหน่อยโอ้ด้กระสอบเหมือนกันนะครับมานาทีนาทีนึงก็เฉลี่ยประมาณนาทีแล้วกระสอบอะครับนี่นี่กระกระสอบที่สองเราจะเข้าสองนาทีกระสอบที่สองไปขึ้นนะ คือคือมันจะมีแต่ฟางเมล็ดจะน้อยหน่อยอะอะอนะครับก็มามาตุ้มคู่นะครับวางไวยแต่ข้าวมันชื้นนะข้าวมันเปียกเลยนะเนี่ยโอ้โหเอาเลื่อนอูนะครับเอเจอ,ข,อข้าวเปียกเลยดูดูพัดลมเอเออธิบายอธิบายพัดลมให้แกนหน่อยด้วยพัดลมที่แกบรรดาบและดักไก่ ได้แลครับก็ไปเรื่อยๆเลยครับเอาให้หมดรถนี่แหละถ้าข้า,ขามันสมบูรณ์ข้ามันอะไรพวกนี้มีปัญหาแล้วครับมันใครทำงานได้เลยนะครับเพราะว่าเครื่องเครื่องนวดเราทํามารองรับอยู่แล้วครับตัวรถจะจะทู่เครื่องนวดไม่ได้ถ้าถ้าเจอในรูปแบบปล่อยข้าวไวฟ้ฟางเหนียวขนาดนี้แล้วเจอหมอกมาแล้วก็เจอข้าวเปียกมาด้วยต้องเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับตีได้ครับอ่าไปเรอยแลร้าจะบองเริ่มเข้าใจาแล้วนะครับโอ้คลิปนี้ก็ดําเนินมานะครับได้อ่อสามนาทีอ่ามีจะมีสองกระสอบนะครับ <c oughs> โอเคนะครับสวยครับออกมาดีออกมาสวยข้าวจะได้นะครับลูกค้าก็เริ่มจะเข้าใจในระบบนะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ